สวัสดีครับ วันนี้เป็นการมาไขข้อข้องใจของน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยเขียนเข้ามาถามใน Facebook ครับของร้านเรานะครับว่า พี่ครับไอ้รุ่นนี้มันคำนวณหาอัตราเร็วได้ แต่ว่าผมใช้ไม่เป็น คืออ่านคู่มือแล้วไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่เก็ตนะฮะ พี่ก็เลยลองเล่นดูแล้วก็เอามารีวิวให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไง อาจจะซับซ้อนนิดนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆ ไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยวอธิบายแล้วน่าจะเก็ตนะนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังไม่ยาก แต่ว่าไหนๆก็แล้วเดี๋ยวจะแนะนำวิธีตั้งเวลาให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพื้นฐานการตั้งเวลาของตัวนี้นี่มันใช้กับ จี เอ ได้เกือบทุกตัวเนาะดูไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อที่ร้านไปก็ดูไปด้วยกันเลยนะครับ อันเนี้ยเวลามันยังไม่ได้ตั้งหรอก ตอนผมอยู่เนี่ยมันสามทุ่มนี่มันห้าทุ่มกว่าแล้ว จริงๆเวลามันสามทุ่มตั้งเวลาก่อนนะ กดปุ่ม adjust ครับ แช่ไว้ห้าวินาที กดแรงๆ ไม่ต้องกลัวพังน้อง มันไม่พัง กดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระพริบแล้วเห็นไหม มันขึ้น ที วาย โอ เนี่ย มันเมืองโตเกียว ตัวนี้มันนาฬิกาญี่ปุ่น เราถอยไปกลับมาเป็นกรุงเทพก่อน เราอยู่กรุงเทพ กลับกรุงเทพก่อน ชื่อนี้คือชื่อเมืองเห็นไหม บี เค เค พอ บี เค ปุ๊บ กดตัวนี้ต่อโหมด เลือกตัวอื่นต่อ ดี เอส ที เนี่ย เป็นการผัดเวลาในต่างประเทศที่ทางตะวันตกที่เขามีการเปลี่ยนชั่วโมง ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันตั้งออฟไว้ แล้วชีวิตจะดีเอง ยี่สิบสี่ สิบสอง คืออยากให้แสดงเป็น สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา หรือเป็นแบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม พี่ชอบ ยี่สิบสี่ น นะ ตั้ง ยี่สิบสี่ น วินาทีไม่ต้องไปตั้งมาหรอก คงไม่ซีเรียสชีวิตขนาดนั้นเนาะ เวลาตอนนี้เท่าไหร่ สามทุ่ม อ่า มันปรับเวลาให้เองเลยฮะ พอเราบอกเป็นกรุงเทพมันเลยรู้สามทุ่ม สามสิบสอง ถูกต้อง ปี สองพันสิบสอง ถูกต้อง วันที่เจ็ด นี่นี่อะไร นี่เดือนหรือวันหรือเดือน อันนี้เดือน เดือนห้า เดี๋ยวปรับปุ่มนี้นะ ดูมือ เวลาดูในนี้ดูมือพี่นะ เจ็ด เดือนเจ็ด วันที่ เอ๊ะ วันนี้วันที่เจ็ดนี่นะ อ่ะ กดถอยหลังมา โอเค พอเรียบร้อยกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง แอล ที่หนึ่ง มีให้เลือกหนึ่งกับสาม หนึ่ง ไฟสว่างแป๊บเดียว สาม สว่างนานหน่อย เอาแป๊บเดียวก็พอนะ นานไปถ่านหมดเร็ว กลับหน้าหลักนะ พอมากลับหน้านี้กดปุ่มนี้นะ adjust ทีเดียว นะ เข็มมันจะหาเลย วิ่งปุ๊ด หาเวลาอัตโนมัติ แป๊บนึง อ่ะเรียบร้อยตรงกันเนาะสามทุ่มสามสาม วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอ่ะกดปุ่มเนี้ยสลับไปสลับมา อ่ะคราวนี้มาไขข้องใจน้องคนนั้นดีกว่า เนี่ยโหมดหน้านี้หน้าจับเวลานะ กดปุ่มนี้แช่ไว้ปุ่ม adjust นับในใจหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า D I S T ย่อมาจาก distance แปลว่าระยะทาง ใส่ระยะทางเข้าไปเลยครับ เช่นอืมอ่ะ พี่บอกว่าพี่จะขับรถนะ จากบ้านพี่เนี่ย ไปเอ่อ ไปวงเวียนใหญ่เนาะ ประมาณสัก สองจุดสอง กิโลอ่ะปรับไป ปรับตรงนี้พอกระพริบแล้วก็เรื่องนี้หนึ่ง สองปุ๊บ ศูนย์ข้างล่างนี่เป็นหน่วยทศนิยมพี่ปรับเป็นตรงนี้ หนึ่ง สอง ตรงนี้มันเราเลือกได้นะจะเป็นหน่วยกิโลหน่วยเมตรอะไรมันก็แล้วแต่เราอ่ะเราเก็บไว้ในใจแล้วกัน ขอเลขโดดๆมาเช่นสองกิโลก็ใส่สองแล้วก็ข้างล่างก็ศูนย์หรือยี่สิบก็ใส่ยี่สิบข้างบนแล้วก็ศูนย์ นะครับผม มาแล้วแต่เราอ่ะหน่วยตัวนั้นนะ สมมุติพี่บอกว่าบ้านพี่ไปวงเวียนใหญ่เนี่ย สองจุดสอง กิโลนะเสร็จแล้วพอตั้งปุ๊บ โอเคนะเราก็ออก ปุ๊บ เข้ามาหน้าจับเวลาอ่ะ พี่บอกพี่จะไปแล้วนะจากบ้านพี่ไปวงเวียนใหญ่ สองจุดสอง กิโลพี่ขับรถปุ๊บพอสตาร์ทรถปุ๊บเหยียบคันเร่งพี่กดป้าบ วิ่งแล้ว ตื่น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 ตอนนี้เหยียบเต็มที่เลย จากบ้าน เอ้าบอกว่า ถึงแล้ววงเวียนใหญ่ สองจุดสอง กิโลใช้เวลาสิบวิ สิบจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง วิ ตัวเนี้ยในการนี้มันจะบอกเลยว่าตอนนี้ที่วิ่งไปเนี่ยใช้ความเร็ว ต่อชั่วโมงเนี่ยเท่าไหร่เช่นเมื่อกี้พี่บอกว่าเป็น สองจุดสอง กิโลเมตรเนี่ยมันจะบอกเลยว่า พี่ขับรถคันนี้ด้วยอัตราเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ดูจากนี่ เส้นตรงนี้กับจุดตรงนี้ ผมว่าน้องคนนั้นน่ะต้องดูตรงนี้ไม่เข้าใจแน่ๆเลยถึงเขียนมาถาม อันดับแรกเนี่ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันดูยังไงเนี่ย ดูตรงขาวๆนี่ก่อน ขาวๆเนี่ยตรงนี้มันตรงนี้มันจะเริ่มจากศูนย์แล้วมันวิ่งไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวดูใกล้ๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะถ้าดูจอใหญ่น่าจะเห็นเนาะ เนี่ยดูตรงนี้มันไปจบที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวพี่ดูใกล้ๆหน่อย ไปจบที่เจ็ด เจ็ด เจ็ดร้อยตรงนี้เจ็ดร้อยเห็นปะตอนนี้เดี๋ยวดูหน่อย อ่าตรงเนี้ยดูเห็นเห็นนะตรงนี้มันไปจบที่เจ็ดร้อยสีขาว เจ็ดร้อยนะส่วนขีดนี้เป็นหน่วยมันเท่าไหร่ ประมาณสามสิบถ้าดูด้วยตาเปล่ามันสามสิบห้านะประมาณนะประมาณสามสิบห้า เพราะตรงนี้นี่มันเลยสามสิบแต่มันยังไม่ถึงสี่สิบนะเห็นไหม ถ้าดูด้วยจอคอมคงเห็นชัดนะนี่สามสิบนี่ห้าสิบ มันยังไม่ถึงสี่สิบอะประมาณสามสิบห้า น่าจะได้สามสิบห้านะ ก็อ่านประมาณว่าเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เมื่อกี้พี่ขับรถโอ้โหเร็วพอเครื่องบินเลยเว้ย จริงหรือเปล่า เจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวมาคำนวณกัน จำเลขไว้นะเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เครื่องคิดเลขเนาะ ออนกัน เมื่อกี้พี่ใช้เวลาขับรถทั้งหมด สิบจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มันเป็นหน่วยวินาที สิบจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะ สิบจุดเจ็ดเจ็ด อ่ะเดี๋ยว เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเราต้องแปลงวินาทีเป็นชั่วโมงก่อนหารด้วย สามพันหกร้อย ทุกครั้ง จดค่าไว้อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้าเก้าหนึ่ง เนาะ เราก็จดไว้ก่อน สิบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้าเก้าหนึ่ง นะ เสร็จแล้วเมื่อกี้เราระยะทาง สองจุดสอง กิโลเมตร หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้าเก้าหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า อ้าว ใกล้เคียงไหม เห็นไหมขาวๆมันไปถึงเลขเจ็ดไหมประมาณเจ็ดร้อยเนาะ ตรงนี้ก็เกือบสี่สิบประมาณสามสิบห้าได้แหละก็ตรงกับที่พี่คำนวณ อ่า เจ็ดร้อยสามสิบห้า สรุปก็เลยที่น้องเขางงเพราะว่าเขาคงไม่ได้เปลี่ยนหน่วยวินาทีเป็นชั่วโมงนะ เพื่อนได้ปุ๊บเนี่ยมาเมื่อนำมาคำนวณแล้วจะจะอ่านค่าเข้าใจว่า ตัวนี้มาแสดงผลสีขาวอ่านไปที่ตัวนี้หลักร้อยเป็นเจ็ดร้อยเข็มชี้ไปที่สามสิบห้าก็คือสามสิบห้า เพราะนั้นเราสามารถลองเล่นเป็นระยะทางอื่นได้เช่น น้องวิ่งแข่งกับเพื่อนเนี่ยสมมติระยะทาง ร้อยเมตรนะน้องก็ตั้งตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยหรือศูนย์ศูนย์เนี่ยคือหนึ่งร้อยตั้งไปเลยหนึ่งร้อยนะ แล้วน้องก็จับเวลาเลยปั๊บ พอได้เวลาเท่าไหร่น้องกดปุ๊บ สีขาวแสดงออกมาเนี่ยน้องอ่านไปเลยแสดงว่าน้องวิ่งด้วยอัตราเร็ว กี่เมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันแสดงออกมาอ่านจากกราฟเส้นนี้ ลองไปลองเล่นดูดีกว่านะอันนี้ดูแล้วพอเป็นไอเดียก่อนละกันนะ ถ้างงก็เขียนมาถามเพิ่มได้นะครับน้องอันนี้พี่แสดงเป็นคร่าวๆคลิปนี้ยาวหน่อย แต่อยากให้เคลียร์กันนะครับ ถ้าไม่เคลียร์เขียนถามเพิ่มนะ ไม่ต้องเกรงใจครับเดี๋ยวจะมาตอบให้จากร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามนะครับ วิธีการตั้งคำนวณระยะทางเนี่ยนอกจากรุ่น GA ร้อย แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ ก็ใช้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี่ไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ลองกดเข้าไปลึกๆ เดี๋ยวไว้ดูแล้วจะมาเล่าให้ฟัง แต่ร้อยกับหนึ่งร้อยสิบเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ ไปลองเล่นดูแล้วมาเล่าให้ฟังกันนะครับผม สงสัยข้อสงสัยใดๆก็เขียนมาถามใน Facebook ได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอไปนอนก่อนละกัน สวัสดีครับ